จากกรณีที่เมื่อวานนี้วันที่ 23 มิถุนายน 2568 Facebook กองทัพอากาศไทย โพสต์ภารกิจของบิ๊กไก่
พลอากาศเอกพันธ์ภักดี พัฒนกุล
ผู้บัญชาการทหารอากาศล่าสุด ระบุว่า กำลังทางอากาศเป็นโล่อันแท้จริงอย่างเดียว ที่จะกันมิให้การสงครามมาถึงท่ามกลางประเทศของเราได้ จากวลีดังกล่าว กองทัพอากาศได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปกป้องประเทศเสมอมา
พลอากาศเอกพันธ์ภักดี พัฒนกุล
ผู้บัญชาการทหารอากาศ ลงพื้นที่ร่วมวางแผน ตรวจความพร้อม และให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ สร้างความเชื่อมั่นขั้นสูงสุดในการปกป้องอธิปไตย ณ ศูนย์การสงครามทางอากาศ กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา เพื่อเตรียมพร้อมในทุกสถานการณ์ที่จำเป็นต้องใช้กำลังทางอากาศป้องกันประเทศ และพร้อมสนับสนุนปฏิบัติการของทุกเหล่าทัพในการปกป้องอธิปไตยของชาติ และความสงบสุขมั่นคงของพี่น้องประชาชนชาวไทย พร้อมกันนี้ผู้บัญชาการทหารอากาศได้มีการตรวจแถว รับการเคารพ จากตัวแทนนักบิน และเจ้าหน้าที่ภาคพื้นดิน จากฝูงบินรบหลักของกองทัพอากาศ ได้แก่ F-16A B ฝูงบิน 103 Lightning กองบิน 1 จังหวัดนครราชสีมา F5TH ฝูงบิน 211 Eagle กองบิน 21 อุบลราชธานี และ JAS 39 C D Gripen ฝูงบิน 701 Shark และ SAAB 340 A E N W ฝูงบิน 702 ORCA กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี และนอกจากนี้ยังมีหน่วยอากาศโยธิน พาราจัมเปอร์ และเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือกู้ภัย แบบ EC 725 จากฝูงบิน 203 Scorpion กองบิน 2 ลพบุรี ในโอกาสนี้กองทัพอากาศไทยยังได้นำอากาศยาน และอาวุธอากาศสู่พื้นที่ติดตั้งกับเครื่องบินรบของกองทัพอากาศ มาจัดแสดงถึงความพร้อมในการปฏิบัติ ประกอบไปด้วย กลุ่มระเบิดฟรีฟอล ลูกระเบิด MK82 ขนาด 500 ปอนด์ ลูกระเบิด MK84 ขนาด 2,000 ปอนด์ ลูกระเบิด MK82 Snake Eyes ที่เป็น MK82 แบบพิเศษ ติดตั้งชุดครีบหน่วงอากาศ เพื่อชะลอการตกกระทบ กลุ่มระเบิดนำวิถี ประกอบด้วย ลูกระเบิดนำวิถี GBU-12 Paveway 2 ที่เป็นระเบิดแบบ MK82 ติดตั้งชุดนำวิถีด้วยเลเซอร์พร้อมปีกบังคับทิศทางสำหรับทำลายเป้าหมาย สิ่งปลูกสร้างที่ต้องการความแม่นยำ ลูกระเบิดนำวิถี GBU-10 Paveway ที่เป็นระเบิดแบบ MK84 ติดตั้งชุดนำวิถีด้วยเลเซอร์พร้อมปีกบังคับทิศทางสำหรับทำลายเป้าหมาย สิ่งปลูกสร้าง หรือสาธารณูปโภคขนาดใหญ่ เช่น สะพาน โรงงานที่ต้องการความแม่นยำสูง ลูกระเบิดร่อนนำวิถีด้วยดาวเทียม GPS แบบ KG GB ที่เป็นระเบิดแบบ MK82 ติดตั้งชุดปีกร่อน และระบบนำทางชี้เป้าด้วย GPS สำหรับทำลายเป้าหมายที่ต้องการความแม่นยำโดยปลดระเบิดจากระยะไกล กลุ่มอาวุธปล่อยอากาศสู่พื้นนำวิถีด้วยการสร้างภาพอินฟราเรด AGM 65G Maverick นำวิถีด้วยอินฟราเรด ระยะยิง 22 กิโลเมตร มีหัวรบหนัก 136 กิโลกรัม เหมาะกับการโจมตีสิ่งปลูกสร้างและยานเกราะ ติดได้ทั้ง F-16 และ Gripen อย่างไรก็ตามในวันเดียวกัน สื่อกัมพูชารายงานว่า สมเด็จมหาบวรธิบดี ฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรีกัมพูชา กล่าวว่า เตรียมพิจารณาให้โบนัส ให้กำลังใจทหารกัมพูชา ที่สามารถยิงรถถังและเครื่องบินรบของศัตรูตกได้ นี่ไม่ใช่การดูหมิ่น แต่เป็นการป้องกันตัวเองของกัมพูชาเมื่อถูกศัตรูรุกราน ซึ่งการพูดดังกล่าว คาดว่าน่าจะเป็นการให้ขวัญกำลังใจกับทหาร หลังถูกทางการไทยออกมามาตรการกดดันอย่างหนัก ทั้งตัดไฟ ตัดเน็ต ปิดด่านชายแดน รวมถึงแสดงศักยภาพทางการทหาร ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ